สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพอกันคือเก่านะครับกับโควิดสะอาดนะครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในเมื่อวันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566 นะครับตรงกับวันตรุษจีนนะครับช่วงนี้บ้านเฮาก็ยังมีอากาศหนาวถึงเย็นแต่อยู่ครับเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นครับยังคงปกคลุมบ้านเฮาอยู่นะครับเมื่อวานนี้ครับอุณหภูมิต่ำสุดครับอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญเท่ากันได้ 13.1 องศาเซลเซียสนะครับยโสธรนะครับ 14.6 องศาเซลเซียสนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ 14.0 องศาเซลเซียสนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษกับสุรินทร์นะครับ 14.8 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ตัวการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอันเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นนะครับ ยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับแถบบ้านเฮาในช่วงนี้ครับยังมีอากาศเย็นถึงหนาว ในช่วงนี้นะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮามีท้องฟ้าโปร่งอยู่นะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือครับความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 14-17 องศาเซลเซียสนะครับ บ้านเฮาครับยังมีอากาศหนาวเย็นไหลอยู่นะครับในมื้ออื่นเป็นต้นไปครับอุณหภูมิบ้านเฮาจะค่อยๆสูงขึ้นนะครับแล้วก็บ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิลดลงอีกเทื่อครับในวันที่ 24 นะครับจากนั้นพ่อแม่พี่น้องครับระมัดระวังสุขภาพในช่วงดังกล่าวไว้แน่นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ครับจะมีอากาศแห้งนะครับเห็นให้มีโอกาสเกิดอัคคีภัยได้นะครับจากนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ระวังภัยจากอัคคีภัยไว้นำนะครับอย่างไรก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน